สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนเมษายน สองพันสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับโดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้างนะครับพร้อมคำแนะนำเนาะ ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ เรามาดูกันนะครับว่าเขาคิดยังไงกับตัวคุณกันบ้างไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่แปดไม้แล้วก็เป็นไพ่ The Lover ราชินีถือไม้แปดดาบ แล้วก็เป็นไพ่สองเหรียญเรามาดูกันต่อว่าจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรกันต่อนะครับถ้าใช่ก็ต่อดูต่อได้เลยนะครับแต่ถ้ายังไม่ใช่ไม่ตรงแปลว่าอาจจะยังไม่ใช่ดวงของคุณเนาะ ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็น Three of Pentacles เป็นไพ่ Wheel of Fortune The Emperor แล้วก็เป็นไพ่ Seven of Pentacles อัศวินถือถ้วยอิทธิพลใต้สำรับ Judgment ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าเขาคิดอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่โดยภาพรวมนะครับเหมือนกับว่าคุณเองกับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะยังมีโอกาสมีคอมมิตเมนต์กันมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันที่ไปต่อได้นะครับปล่อยวางจากความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่อาจจะดูเป็น negative บ้างอะไรที่ยังดูไม่ค่อยชัดเจนอะไรที่คุณถูกบล็อกนะครับถูกบล็อกไปในเรื่องของโซเชียลต่างๆหรือว่าในเรื่องของความรู้สึกความรักความสัมพันธ์สิ่งต่างๆที่อาจจะดูไม่ค่อยตอบโจทย์เนี่ยให้คุณค่อยๆปล่อยวางแล้วค่อยๆตัดสินใจค่อยๆคิดนะครับเพราะว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยเขายังมีโอกาสยังมีความรู้สึกที่ยังดีกับตัวคุณมีไพ่ The Lover มาด้วยแปลว่าเขายังมีความรู้สึกที่ยังมีความมั่นคงกับตัวคุณนะครับแต่บางทีคุณเองอาจจะมีความรู้สึกว่าใช่เหรอ มันแบบนั้นจริงเหรอเขายังรักเราจริงเหรอเขายังชอบเราจริงเหรอ เขายังอยากมีเราจริงเหรอ ทั้งที่ตามจริงอ่ะเขามีความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเขาอาจจะบล็อกคุณหรืออาจจะไม่ค่อยชัดเจนกับคุณด้วยซ้ำคุณอาจจะมีความรู้สึกประมาณนี้นะครับกับในความสัมพันธ์เพราะตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึก mindset การคิดการตัดสินใจนั่นแหละนะครับกับความรู้สึกทำให้เขาอาจจะปิดกั้นคุณหรืออาจจะเหมือนต้องการ safe zone หรือเขาอาจจะไปไปมามาสำหรับตัวคุณเพราะตัวคุณเองอาจจะทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขา อยู่กับคุณแล้วอึดอัดอะอยู่กับคุณแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเอง เพราะไพ่ The Emperor ปรากฏ The Emperor แปลว่าอะไรครับ แปลว่าขุนศึก แปลว่าจักรพรรดิ ถ้าคุณไม่ยอมลงให้เขา ถ้าคุณไม่ยอมเขาอะยังไงเขาก็อาจจะอยู่กับคุณลำบากนะ เออประมาณนี้นะครับ ทั้งที่ตามจริงเขาก็รักคุณนะครับ เขาก็ยังเห็นคุณเป็นคู่อยู่ เขาก็ยังอยากให้คุณนะครับ เป็นคนที่ดี เป็นคนที่เหมือนกับว่าคุณอาจจะดูดีมีเสน่ห์สำหรับเขาในสิ่งที่เขายังเลือกคุณนะครับ ราชินีถือไม้เนี่ยเขายังมีความรู้สึกว่าคุณยังมี passion กับเขา คุณยังมีความรู้สึกที่ดีกับเขา คุณยังรักเขา ยังสนใจเขา ดูแลเขา เอาใจใส่เขานะครับ ยังเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์สำหรับตัวเขามากเลย เลยทำให้เขาอาจจะยังรักคุณอยู่นะครับ กับความสัมพันธ์ตรงนี้นะ เป็นสิ่งที่เขายังเลือกคุณอยู่ มีไพ่ The Emperor อยู่ แต่ในทางความรู้สึกที่เขารักคุณที่เขาดูคุณดูดูดีมีเสน่ห์มีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่เขาไม่ถูกตอบเขาไม่ตอบโจทย์กับสิ่งที่คุณเป็น เพราะว่าอะไร นะครับ โดยเฉพาะคนธาตุไฟราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนู รวมไปถึงคนธาตุน้ำราศีกรกฎราศีพิจิก แล้วก็ราศีมีนนะครับ มีสองธาตุนะที่อาจจะเหมือนกับติดต่อสื่อสารสัมพันธ์กับตัวคุณที่มีประเด็น หรือมีปัญหากับตัวคุณแต่ก็เป็นคนที่ยังรัก แล้วก็ยัง มีความรู้สึกที่ยังมีแรงปรารถนากับตัวคุณ ส่วนราศีธาตุอื่นก็อาจจะยังมีแต่อาจจะน้อยกว่าราศีธาตุน้ำแล้วก็ราศีธาตุไฟเป็นราศีธาตุเดียวกับคุณด้วยนะ ก็อาจจะต้องใช้เวลากับการเข้าใจกันปรับการเรียนรู้กันอีกสักหน่อยหนึ่ง เขาอาจจะยังเหมือนกับไม่ค่อยมั่นใจกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ เท่าที่ควรก็ได้เช่นกัน เพราะเขาเองนะครับ อาจจะมีความรู้สึกที่ยังดูอึดอัดใจ ยังดูมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่าคุณอาจจะยังดูไม่ตอบโจทย์ในสิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขาเป็น หรือสิ่งที่เขารู้สึกอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เลยทำให้เขาอาจจะยังดูเหมือนกับไม่ค่อยมั่นใจกับในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา อะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแหละ จริงๆแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้เหมือนกับอยากจะออกจากความสัมพันธ์ หรือไม่ได้อยากจะไม่ชัดเจนกับตัวคุณนะครับ เพียงแต่บางทีแล้วอ่ะคุณเองอาจจะคิดเอาว่าเขาไม่ชอบเขาไม่รัก หรือเขาไม่โอเคกับคุณก็ได้เช่นกันนะครับ แบบนั้นเป็นต้น อยากจะบอกกับชาวกรกฎนิดนึงว่า ดาวความรักความสัมพันธ์ของคุณตอนเนี้ย ได้โคจรเข้าสู่เรือนมรณะแล้ว แต่อย่าคิดอย่าวิตก อย่ากังวล อย่า เขาเรียกว่าอะไรนะครับ อย่ามีประเด็นกับความสัมพันธ์จนเกินไป การที่ดาวคู่ครองคนรักเนี่ยโคจรตกเรือนมรณะ จริงๆแล้วมันดูเหมือนเสียก็จริง แต่มันก็ไม่ได้เสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันอาจจะต้องมีระยะห่างระหว่างกันบ้าง มันอาจจะมีลักษณะของการมีปัญหาใจกันบ้าง มันอาจจะมีความรู้สึกที่เขาอาจจะอยาก เอ่อ อึดอัดใจ อยากจะมีอิสระกับการคิดการตัดสินใจบ้าง อยากจะมี เอ่อ safe zone ของตัวเองบ้าง อาจจะอยากมีอะไรใดๆนะครับ เลยทำให้เขาอาจจะบล็อกคุณ หรือปิดกั้นการมองเห็น ปิดกั้นการคุยกับคุณก่อนนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ อย่างที่บอกแหละว่าความรักความสัมพันธ์อ่ะ มันมีอะไรที่ซับซ้อนมากกับความรู้สึกสิ่งต่างๆ การที่เขาอาจจะไปไปมามาหรือคุณอาจจะต้องสมดุล balance ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในภาวะของความรู้สึกที่ยากลำบากนี้นะครับ ถ้าคุณอดทน คุณรอคอยนะครับ กับความสัมพันธ์ ถ้าคุณยังเชื่อมั่นนะครับ หรือคุณยังรู้สึกว่า เขายังสามารถที่จะกลับมา หรือคุณประเมินแล้วอะว่าเขาอะยังมีความรู้สึกที่ดีกับตัวเรา แค่ยังไม่ได้ตอบโจทย์เราทั้งหมด แสดงว่าคุณยังมีความหวัง นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณแบบประเมินแล้วแบบ เฮ้ย เขาเอาแต่ใจ เขาเห็นแก่ตัว เขามีแต่ได้ เขามีแต่แบบทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ โอ้ อันนี้คุณก็รู้คำตอบอยู่แล้วแหละ ว่าเขาก็คงไม่ใช่ เขาคงไม่มีทางอะที่จะกลับมาถ้าเป็นแบบนั้น หรือถ้ากลับมามันก็อาจจะเป็นเพียงแค่ผลประโยชน์ใดๆหรือเปล่า หรือ benefit นะครับ ประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าบางทีแล้วอ่ะเราก็ต้องพยายาม เอ่อ เลือกคิดตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างด้วย ความรู้สึกหรือการกระทำของเขาที่มีต่อคุณด้วยนะครับ ถ้าเขายังดูแลเอาใจใส่คุณ หรือเขาเคยดีกับคุณอยู่ในอดีต หรือเขามีความรู้สึกที่เคยแบบรักคุณนะครับ ใส่ใจดูแลกับคุณบ้าง โอเค อันนั้นมันยังพอมีหวัง หรือคุณยังรู้ว่าการ ตัดสินใจที่เขาหายไปนิ่งไปเงียบไปอ่ะ ถ้ามันเกิดจากการทะเลาะกัน ไม่ได้เกิดจาก third party ไม่ได้เกิดจากบุคคลที่สามอ่ะ ยังไงความรักของคุณก็ยังมีโอกาสที่จะกลับมาได้ ถ้าเราแค่ต้องปรับพฤติกรรม เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในบางสิ่งบางอย่างให้มากกว่านี้นะครับ แล้วตัวคุณเองก็ยังมีโอกาสที่จะยังมีความสุขความสมหวังได้ เพราะเขาอาจจะกลับมาหาคุณได้จากไพ่แปดไม้แล้วก็ judgment นะครับ แปลว่าเขายังมีโอกาสกลับมาได้ แต่คุณต้องอย่างที่บอกอะ ต้องพยายามบริหารเสน่ห์ ต้องพยายามทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่า ทำตัวเองให้ดูเหมือนกับว่ามีสิ่งดีๆที่ทำให้เหมือนกับเขาอะอยากจะกลับมานะครับ อย่าเรียกร้องเกินไป อย่าตัดพ้อเกินไป อย่างองแงเกินไป อย่าน้อยใจ อย่านอยเกินไปนะครับ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นการบั่นทอนทั้งตัวเอง และบั่นทอนทั้งเขาด้วย จริงๆชาวกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยบอกเลย นะครับ มีเสน่ห์ดึงดูดใจคนได้ดีมากๆเลย หลายคนน่ะจะแพ้ทางคนกรกฎ เพราะอะไรครับ คนกรกฎเนี่ยมีดาวประจำตัวคือดาวจันทร์ ดาวจันทร์เนี่ยคือหมายถึงอะไรครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือแม่ศรีเรือนอะ ถ้าเป็นผู้ชายก็คือการเอาอกเอาใจที่ดีมีความรู้สึกที่เหมือนกับผู้หญิงต้องการแหละนะครับเออเข้าใจดูแล take care ดีนั่นคือผู้ชายชาวกรกฎนะครับแบบนั้นเป็นต้นนั่นคือสิ่งที่ดีแต่ข้อเสียของชาวกรกฎคืออะไรครับงงงิ้งงองแงคิดมากวิตกกังวลหวาดระแวงนะอะไรประมาณนี้นะครับเรียกร้องนอยเก่งแบบเนี้ยนั่นคือสิ่งที่ชาวกรกฎก็เป็นด้านลบอ่ะ มันอยู่ที่ว่าตัวคุณเองอ่ะทำในด้านไหนถ้าคุณทำในด้านบวกอ่ะใครก็อยากจะเข้าหาคุณแต่ถ้าคุณทำในด้านลบนะโอ้มีแต่คนอยากจะเดินออกจากคุณอ่ะเพราะรู้สึกอะไร ขอพูดตรงๆเขาก็คงรู้สึกรำคาญเรานั่นแหละนะครับเพราะว่าเราอาจจะไม่เข้าใจเขาบอกอะไรคุณก็ไม่เชื่อเขาบอกว่าเขายังรักคุณคุณก็รู้สึกว่าไม่จริง รักกันเขาไม่ทำแบบนั้นรักกันเขาไม่ทำแบบนี้รักกันทำแบบนี้เหรออะไรแบบนั้นเหรออะไรแบบเนี้ยมันมันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราเนกาทีฟอะเรามีความรู้สึกว่าเขาไม่ตอบโจทย์แล้วเราก็นอยไปแปดแสนแล้วอะประชดน่ะเออแบบนั้นเป็นต้นก็เลยทำให้ทุกอย่างดูยากดูลำบากเขาบอกว่าถ้าเขาอะนะครับถูกปลดปล่อยเขาจะยังให้โอกาสกับคุณนะถ้าคุณยังรู้จักที่จะมี safe zone บ้างมีความรู้สึกที่ดีกับเขาโดยการที่ตัวคุณ อาจจะต้องอดทนนะครับอดกั้นหรือพิสูจน์ให้เขาเห็นก่อนว่าตัวเราอ่ะไม่ได้แบบ negative กับเขาจนเกินไปหรือไม่ได้แบบเหมือนเอ่อมีปัญหากับเขามากจนเกินไปไพ่เจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญแปลว่าอดทนการรอคอยนะครับหรือคุณต้องไม่นอยใส่เขาคุณต้องไม่ negative ใส่เขาหรือคุณต้องรู้จักแบบ ทำในด้านบวกของของของดาวจันทร์ที่ดีอย่างที่บอกไปอ่ะมองโลกในแง่ดีนะครับอ่อนหวานอ่อนโยน take care ดูแลนะครับแล้วก็เติมเต็มความรู้สึกเข้าอกเข้าใจคนอื่นนั่นคือคุณสมบัติที่ดีของชาว ราศีกรกฎนะครับมีเสน่ห์ดึงดูดใจ เอ่อทำให้ตัวเขามีความรู้สึกแบบโอเคคือคุณคือคนที่เขาอยากจะฝากชีวิตไว้กับตัวคุณอะนะครับคุณทำได้ชาวกรกฎบอกเลยคุณทำได้ นะครับแต่คุณจะเลือกทำไหมนั่นต่างหากล่ะคือสิ่งที่คุณต้องตอบใจตัวเองถ้าคุณยังต้องการเขาคำตอบคือคุณก็ต้องทำ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ต้องการเขาอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะเขาต้องการคนที่จะดูแลเอาใจใส่เขามา support มาช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังเขานะครับไม่ใช่ว่ามาอยู่เบื้องหน้าแบบแข่งกับเขาอะเขาก็ไม่ชอบไงถูกไหมครับแบบนั้นเป็นต้นเขายังมีโอกาสที่ยังจะกลับมาหาคุณอยู่อย่างที่บอกไปเนาะเพราะมันยังมีไพ่หลายใบเลยนะที่หมายถึงว่าคุณยังมีโอกาสดีๆยังมีโอกาสที่เขาจะกลับมาวงล้อแห่งโชคลาภนะครับแล้วก็ไพ่สามเหรียญคือการที่เราอาจจะมีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมาคุยกับคุณส่งข้อความมาหรือคุณอาจจะรอในพื้นที่ของตัวเองนะครับสงบ ใจสงบนิ่งได้ดีพอเขามีความรู้สึกว่าเราไม่ตามเขาขนาดนั้นแล้วเราไม่ได้แบบ negative ขนาดนั้นแล้วคุณไม่ได้มีปัญหาไม่มีประเด็นกับเขาแล้วคุณค่อนข้างใจสงบลงแล้วมันก็มีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาคุณเนาะเพราะว่าในตามไพ่เนี่ยค่อนข้างบอกเลยว่าเขายังรักยังมี passion ยังเห็นคุณเป็นคู่อยู่นะครับแบบนั้นแหละถ้าคุณมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่เติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเขาได้เขาก็จะออกเสาะแสวงหาแล้วเขาก็จะเดินหน้ากับตัวคุณอีกครั้งหนึ่งมีโอกาสที่ตัวคุณจะได้ในเรื่องของ commitment นะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นนะถ้าคุณต้องการแต่คุณอาจจะต้องใช้เวลาอย่างที่บอกไปนะครับถ้านอยอีกก็เป็นปัญหาอีกนะครับถ้านอยอีกเป็นปัญหาอีกเขาก็อาจจะหายไปอีกก็ได้ดังนั้นน่ะอย่าให้มันเลื้อรังอย่าให้มันคาราคาซังนะครับค่อยๆพูดค่อยๆจาทุกอย่างยังสามารถลงตัวได้ถ้าเรายังมีเหตุผลพอถ้าเราไม่เอาอารมณ์เอาความนอยมาเป็นที่ตั้งทุกอย่างชาวกรกฎยังสามารถไปต่อได้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ